สวัสดีค่ะ ตามไปกับ MameawJa นะคะ วันนี้เราพามาพักกายพักใจกันที่เมืองพิษณุโลกนะคะ มากราบสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองค่ะ นั่นก็คือพระพุทธชินราชแล้วก็พระพุทธชินสีห์นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบของเก่าวัตถุโบราณนะคะ ภายในโบสถ์ก็มีจัดแสดงสิ่งของเหล่านี้ด้วยนะคะ จากนั้นละค่ะเราก็จะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวห้อยขา แล้วก็ต่อด้วยคาเฟ่น่ารักน่ารัก ทั้ง 3 ที่นะคะ อยู่บนถนนพุทธบูชาค่ะ ห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรเองนะคะ ตามไปชมด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะเรามาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เป็นวัดชั้นเอกนะคะ ชนิดวรมหาวิหารของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่นี่จะเป็นที่ประดิษฐานของ พระพุทธชินราช เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เรามาแต่เช้าเลยนะคะ8 โมงเช้า รถยังไม่เยอะ พระพุทธชินราช อันนี้เป็นบริเวณวัดนะครับอย่างที่บอกวันนี้เรามาแต่เช้าเลย คนยังไม่เยอะ อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์ใหญ่ นี่เป็นบริเวณ สถานที่จำหน่ายวัตถุมงคล การที่มา แต่เช้าก็ดีอย่างนี้นี่เอง คนไม่เยอะ บูชาดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวนี้มีสแกนแล้วนะครับ20 บาท ดอกบัว มะพร้าวดอกใหญ่ๆ แล้วก็ เฮ้ยเขาห้าม เขาไม่น่าจะห้ามถ่ายใช่ไหม วันนี้ เป็นกุลสตรีไทยมาก <laughs> โดนบังคับให้ใส่ผ้าถุง <laughs> หนังสือสวดมนต์ สวัสดี โอ้ย ความสวยงาม ย้อนสอนครับพี่น้อง เอ้ยไม่ใช่ย้อนสอนย้อนแสง อันนี้ก็เป็นรอบๆบริเวณ มีพระพุทธรูป ปางต่างๆ ห้ามปิดทอง โอ้ อันนี้ยังองค์ใหม่อยู่ โอ้ใช่ องค์ใหม่เอี่ยมอ่อง
เขาก็ดูมาอยู่
แต่บางองค์ก็ดู เก่าแล้ว มาเช้าไงไม่มีคนปกติคนก็เต็มแหละ อู้ โอ้โห นี่แรม กุลสตรีไทย ชอบไหม นี่เป็นพระพุทธชินสีห์นะคะ มากราบสักการะ ภาชนะทองเหลืองแบบเก่าๆ ถูกจัดแสดงขึ้น อันนี้ โบราณวัตถุศิลปะวัตถุ เหมือนเป็นโบราณเลย พระเจ้าบรมเธอกรมหลวง สรรพศาสตร์ สุภกิจ โอ้ ของเก่าแน่ๆ นี่น่าจะเป็นพระไตรปิฎก มีเครื่องแก้วสมัยโบราณ เครื่องแก้วทำลวดลายสวยงาม เฮ้ย เหมือนตอนเด็กๆเรามีเลยอันนี้ คือกระโถนลายคราม โถลายครามต่างๆ เครื่อง ถ้วยเคลือบสีเขียวแบบ หลงฉวน เครื่องถ้วยลายคราม ของเก่าสมัยโบราณ จัดแสดง อันนี้ก็เป็นต้นเงินต้นโพต้นทอง ตู้พระไตรปิฎกเก่า พระศรีศาสดา ตรงนี้อีก มีน้อง เจ๊เอ๋ สะพาน อันนี้ริมแม่น้ำน่าน อันนี้ฝั่งตรงข้ามกับวัด พุทธชินราชนะครับ เป็นสถานที่ปล่อยปลาวัดสวยๆของเราก็ ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะก็มาทำทานต่อ นะจ๊ะ ตรงข้ามก็เป็นวัดราชบูรณะ ฝั่งนี้ก็เป็นวัดนางพญา ถ้าใครมาก็สามารถ แวะได้ทั้ง3ที่เลย นะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเรา จะไปหากินเตี๋ยว ตรงนี้เรียกว่าถนนจากการบุญ ป้า แต่ไม่เอาเป็นคลิปฉัน คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลกต้องแคว เนี่ยอยู่ข้างหลังตัวเองนะ เหรอ ห้อยขาครับ ก็คือนี่ครับคือห้อยขา <laughs> แต่ถ้าห้อยขาทางฝั่งนู้นก็จะ ชมวิวทิวทัศน์ ต้มยำกุ้งต้มยำปลาหมึกอันเล็กอ่ะ อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลกสองแคว อันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ปึ๊บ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  ก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งก็มีปลาหมึกก็มีปลาดอลลี่ก็มีนะฮะ ถ้าใครไม่กินหมูหมักแบบโบราณ ส่วนของกินเล่นก็จะมี เกี๊ยวทอดแคบหมูลูกชิ้นปลาลูกชิ้นชิ้นหมูเฉาก๊วยเฉาก๊วยก็น่ากินนะเนี่ย
อืม
จะเยอะไปไหม ชามะนาวน้ำตูมชาดำเย็นอันนี้เป็นน้ำ
มีแต่มีของอะไร
ก็มีเมนู4 อันเนี่ย น้ำ มาแล้วอู้ชามบิ๊กบึ้ม อันนี้คือพอมันไม่ใส่ต้นหอมโรยมันก็จะไม่งามเท่าไหร่ พอใส่ต้นหอมโรยโอ้ใช้ได้ใช้ได้ จัดไป อันนี้เป็น สไตล์ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเพราะมันจะมีถั่ว นะ แต่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะมันไม่ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณอ่ะต้องสั่งจริงๆต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวโบราณ ก๋วยเตี๋ยวโบราณมันคือมันจะเป็นถั่ว
อืม
เนื้อชิ้นโตๆ
หมูหมักดีอยู่นะ
หลง คาเฟ่เปิดนะฮะ น่ารักน่ารักอีกแล้ว ชิคชิว เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารัก อยู่ที่ โอ้โอ อันนี้น่ากินจัง นี่ไงที่เขาบอกว่ามันมีติ่มซำด้วยแต่เราไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ร้านน่ารักอ่ะ ขอเค้กส้มได้ไหม น่ารักดี ห้องน้ำ ศิลปะแบบแกะอีกแล้ว แกะสลัก แล้วเป็นภาพสวยๆ อันนี้ด้านข้างของร้านหลงคาเฟ่นะคะ ร้านน่ารัก บาริสต้าน่ารัก กาแฟน่ากิน เอ้ย กาแฟน่าดื่ม ใครมาพิษณุโลกอย่าลืมมานะครับ
เต็มอิ่มกันเลยไหมคะ อิ่มทั้งใจ อิ่มทั้งบุญ แล้วก็อิ่มทั้งท้องเลยค่ะ ครบรสในแบบฉบับของตามไปกับ MameawJa ชวนกินชวนเที่ยวกันเลย ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ